ภาษาที่ 3จำเป็นไหมในการสมัครแอร์คำตอบคือไม่จำเป็นเลยค่ะ เมื่อเทียบกับคนนึงนะที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าพูดภาษาจีนไม่ได้ กับน้องอีกคนนึงก็คือภาษาจีนคล่องมากๆเลยนะ แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยคำถามคือเขาเลือกใครคำตอบก็คือเขาเลือกคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าใครก็ตามที่มีภาษาที่3เนี่ย เช่นจีน ญี่ปุ่น อันเนี้ยถ้าภาษาอังกฤษคล่องอยู่แล้วนะ เราได้ภาษาที่ 3 ด้วยนะ อันเนี้ยจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ จะเป็นโบนัสที่แบบมากกว่าคนอื่น ฉะนั้นใครก็ตามที่แบบกังวลว่าอ๋ออยากอยู่ Japan Airlines แต่ว่าพูดญี่ปุ่นไม่ได้ อันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่ต้อง concern สิ่งที่ต้อง concern ก็คือว่าภาษาอังกฤษคล่องหรือยัง ในขณะเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าน้องมีภาษาที่ 3 ที่แบบว่าคล่องมากๆเลยนะ แล้วน้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย น้องไปสายการบินที่เขาเขียนว่า ถ้าได้แมนดาริน ถ้าได้ Japanese เนี่ย จะพิจารณาเป็นพิเศษ อันเนี้ยจะมีภาษีกว่าคนอื่นเลยค่ะ